แม่นายกพูด ถึงใจนะคะ วันนี้ฟาดเดือดเนาะฝากบอกนานาชาติว่าที่บอกให้ไทยหยุดยิงน่ะ ให้เคารพนั่นให้เคารพนี่นะดูสิมีใครเคารพประเทศไทยบ้าง ไปบอกคนที่ทำร้ายประเทศไทยเถอะครับ ดูซิทหารไทยของผมเสียขาที่8แล้ว ลุยให้ถึงที่สุดว่าสั้นนายกเพิ่นว่านะ เห็นด้วยแล้วเนาะ เอาลุยมันให้ถึงที่สุด อย่าให้คนอื่นมาใหญ่กว่าประเทศเฮาเดี๋ยวคนนั้นสั่งเดี๋ยวคนนี้สั่งนะฮะ ทำก่อนไปแล้วเนาะ มาเลเซียก็ไม่พูดต่อนะ ประเทศจีนก็จะเข้ามาพูดนะฮะ สรุปคนไทยเราประเทศไทยเราสู้ด้วยตัวเอง อย่าให้ใครมาเป็นใหญ่ ถ้าไม่รบให้จบ ในรอบนี้ถ้ามันมีรอบ3ขึ้นมาบอกเลยว่าอาวุธมันจะร้ายแรงกว่านี้ขนาดไหน ขนาดมันหายไปแค่3เดือนพี่น้องขา หายไปแค่3เดือนเนาะมันยังมีอะไรมาต่อต้านเราได้ถึง15วัน วันนี้ได้ข่าวว่ามีทหารยกธงขาวคำว่าธงขาวหลอกแต่ว่าสอยยิงอยู่ตลอดเวลา เอาไงอะนะ ในภาพความเป็นจริงนะวันนี้ สู้ล้างบางมันให้จบให้มันสิ้นซากให้มันสิ้นสภาพของคำว่าทหารเขมรจะได้ไม่มาทำร้ายประเทศไทยอีก และประเทศอื่นๆนะฮะที่เข้ามาเป็นมือที่3เนาะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสั่งเราเลยนะขณะนี้เพราะเขา ไม่มีความสามารถสั่งเขมรได้ นะให้มันฟ้องศาลโลกไปและความชั่วความเร็วของมันดูสิ เอาประชาชนนะ มาเป็นโล่กำบัง เอาอาวุธ BM ไปซ่อนอยู่ในหมู่บ้านคน เพื่อไม่ให้ทหารทำลาย จะได้โชว์โลกถ้ายิงเข้าไปถูกคนประชาชนก็จะเป็นเรื่อง เอาเมียเข้าไปอยู่ในบังเกอร์ เอาลูกเข้าไปอยู่ในบังเกอร์นะฮะใครเขาทำกันประเทศไหนเขาทำกันขอถามจริงๆเถอะ มีแต่ชาติเขมรเนี่ยที่มันทำให้ชาวโลกทั้งเห็น ให้เห็นณขณะนี้แล้วก็ถ่ายกันดีแท้นะก็ขอบคุณมันละเนาะ แล้วยิ่งหนึ่งสิ่งสำคัญนะฮะเมื่อ2วันที่ผ่านมาส่งสาวไปบำรุงบำเรอเหรออาหารคาวให้กับทหารวะซัน5คนในกองหนึ่งโอ้ลุมกินกันไปแล้วเนาะเบิ่งดิ คิดเห็นเป็นจังใดนะณวันนี้ ไทย นายก ยื่นคำขาดลุยให้จบให้สิ้นซากไม่ฟังเสียงที่3จากประเทศไหนๆทั้งนั้น ถ้า เขมรหยุดและยอมจริงๆนะแล้วก็ยอมรับ3ข้อตกลงของประเทศไทยแล้วค่อยมาคุยกันเฮ้ยเว้าคำนี้ได้ใจขับพี่น้องขาตื่นเช้าวันนี้ผู้หวังดีอยากเป็นมือที่3แต่มาสั่งห้ามแต่ประเทศไทยให้หยุดให้หยุดเอาประเภทมันขุดรูเตรียมไว้ แล้วว่าเราทำร้ายไปดูบังเกอร์มันสิอย่างแข็งแรงตั้งมาตรฐานเจาะใต้บาดาลเพื่อที่จะมาลุยเราน่ะ นะเบิ่งภาพความเป็นจริงสิ ดาวเทียมก็มีให้ดูตั้งแต่เขาขุดเขาเจาะดาวเทียมมันก็น่าจะเห็น แต่สุดท้ายเราปิดกั้นข่าวหรือเปล่า เฮ้อเอาเลยก็ได้ อ่ะตามกันไป วันนี้ก็เข้าวันที่15แล้วพี่น้องเอ้ยสงสารแต่ทหารชายแดนนั่นนะถ้าจบแล้วก็ขอให้สมนาคุณเพิ่นอีหลีเด้อจากทหารถามนะ ให้คนละ2 ล้าน2 ล้าน2 ล้านละกาเงินเดือนทหาร สืบต่อไปเพราะว่าบ่รู้ชีวิตเขาเนี่ยแข่งอยู่เนี่ยสละไปเนี่ยสิได้กลับบ้านบ่ได้กลับเนาะบุญวาสนาได้กลับก็ควรทดแทนบ่แม่นว่าสิมาคิดทดแทนแต่ผู้สิ้นชีพนะฮะยอมรับเนาะเราไม่อยากให้เสียใครสักคนนั่นแหละแต่ทุกคนพร้อมที่จะยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อแลกชีวิตแลกแผ่นดินนะฮะยิ่งดูประวัติจ่าเริงค่อยละน้ำตาไหลนำนะบทวิดีโอสุดท้ายกลับไปกราบแม่ก่อนที่ลุยแล้วยิงเมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้ไปเจอวิดีโอคุณพ่อเนาะท่านนายทหารใหญ่นะอยู่สนามรบตลอดเวลาพี่น้องขาไปฟังพ่อฮ้องไห้กึกกึกยายจ๋าลืมแท็บไว้นะฮะฮ้องไห้กึกกึกเนาะวันแต่งลูกสาวลูกสาวแต่งงานกับฝรั่ง ฮ้องไห้ในความรู้สึกนะฮะขอเจ้านายเขาให้ มาแค่งานเฉพาะเสร็จงานเราต้องรีบกลับไปสนามรบ เบิ่งดิชีวิตของทหารณปัจจุบันทหารมีไว้เพื่ออะไร ไอ้ส้มถามอ่ะวันนี้มึงเห็นไหมโอ้ว่าเราก็มันได้อยู่ตะเลิดไปหาส้มนี่ก็ได้ นะนายกทำผิด ผมไม่น่าเลือกนายกอนุทินมาเป็นนายกเลยนะไม่คิดว่าเขาจะไปในรูปแบบนี้วะซานคำว่าแต่ละคำทางรัฐบาลก็ได้ถ้าผมได้เป็นนายกผมจะทำสิ่งแรกก็คือยอมกัมพูชาประมาณนั้นล่ะนะในหัวใจเฮ้ย โหวตโหวตโหวตเลือกตั้งนายกใหม่สภาพเลือกใครละพี่น้องขา ในหัวใจ เนาะนะวันนี้ขอให้ชาติกลับมาก่อนเถอะ ช่วยกันปกป้องก่อนเถอะไม่ใช่มาโจมตีกันแบบนี้นะสภาผู้หญิงออกรายการทุกๆวันช่อเหรอนั่นก็โอ้โห แต่ละสิ่งแต่ละวันที่เราได้ฟังณวันนี้พี่น้องขาไม่สนหน้าอินหน้าพรมนะคะนายกอนุทินเอ่ยแล้วเนาะต้องทำให้มันจบและเร็วที่สุด ยอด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 รัวๆไปเลยแล้วก็เขียนขึ้นเลยนะอาวุธมันอยู่ตรงหั่นนะถ้ามันคิดจะเอาชาวบ้านเสียสาธุนะบ่ได้คิดว่าความสะใจแต่มันยืดเวลาไปให้คนเขาเจ็บ บอกตรงๆเลย ทหารไทยเราเนี่ยปกป้องนะโต้ตอบเท่านั้นนะไม่ได้ลุกเลยนะทุกคน คิดดูนะเขาทำตามเกม ตามกฎ ตามเขาเรียกกันนะกลยุทธ์สงครามจริงๆเพราะว่าอย่างตัดสะพานเผาจุดน้ำมันไอ้เก็บขีปนาวุธอันเนี้ยมันเป็นจุดที่เขาทำเพื่อลดหย่อนผ่อนนะคะแล้วก็ทางเดินให้สะดวกของพวกเขาเนาะอันนี้ทำตามเกมแล้วหนึ่งสิ่งสำคัญณขณะนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นความน่ากลัวก็คือ ทหารไม่กล้าลุยไอ้ตรงที่ไอ้หมักรถไอ้ BM 21ที่มันยิงเจ้าหลวดไกลๆมาทางประเทศไทยแล้วเข้าชนชาวบ้านประชาชนครอบครัวประชาชนเราอะนะ อันเนี้ยมันน่าโมโห เอาจริงๆยายจ๋านี่คิดว่า ทิ้งมันลงไปรถทิ้งมันลงไปรถรัวๆๆๆให้มันติดๆเลยนะมันสิได้จบตามขั้นตอนแล้ววันนี้มีการขู่บอกว่า จะมาถึงกรุงเทพเลยว่างั้น นะถ้าเก่งปานนั้นถึงกรุงเทพเอาระบานสีชมพูน่ะไอ้โบเมนขังใหญ่เตียผู้บังคับการตรงหันน่ะอันก็ขี่อันก็เป็นจุด ยุทธการลบก่อยอดให้จาก10ลูกยางที่ยอด คาสิโนเมื่อวานได้เป็นอย่างเอาพี่น้องค่ะ <laughs> คิดเห็นเป็นจังใดเห็นแล้วก็โมโหเด้อีหลี บ่จบบ่สิ้นจากเทียนี่15มื้อมันยังมีแหงสู้กับเฮาอยู่ทหารบางส่วนเขมรก็หนีตุยออกไปแล้วเนาะหวีหนีกลับบ้านหนีกลับไปให้เบิดเด้อทหารเอ๋ยเข้าใจอยู่เจ้าน่ะเป็นภาคบังคับ ทหารรบเพื่อชาติเนาะก็ยังนับถือคำว่าทหารนั่นแหละแต่เธอเขาเอาพวกเจ้ามาตุยเอามาเป็นปุ๋ยชายแดนอย่าสู่ไปเสียมันหนีไปกลับไปหาลูกหาเต้าไปซ่อนอยู่นะ กลับไปเถอะอย่ามาต่อต้านเลยอย่ามาสู้เลยเพราะแรงของเราก็เยอะขนาดนี้เบิงเอาเนี่ยอันนี้วอนถึงบรรดาทหารเขมรชายแดนทั้งหลายให้ฮักชีวิตให้ถอยหลังไปซะอย่าสู่มาหาท้าทาย นะ เอาลูกเอาเมียมาอยู่ในบังเกอร์เท่ๆให้เขาเบิงแบบสั้น หรือคิดจังใดหรือคิดซะว่าถ้าตุยก็ตุยไปนำกันให้จบไปเลยถึงสั้นบ่ นะ เฮ้ยเงึดสมองของเขมรพี่น้องค่ะ เอาได้ใจนายกเขานะเอาให้มันจบเด้อยิงทหาร ทั้งสี่เหล่านะฮะพร้อมสู้ทั้งไฟ ทางอากาศนี่บอกเลยว่านะเฮ้ยสุดในหัวใจโมโหแต่ทางรัฐบาลนี่แหละไฟเลือกตั้งไฟ ส้มเนาไฟขั้นไฟนี่แหละ เฮ้ย